ปัญหาครับสวยหรูแน่นอนครับขึ้นนำไปแล้วครับ1-0จากการยิงของผู้เล่นหมายเลข 22
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองวันนี้วันเสาร์ที่ 25 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 เราไปชมบรรยากาศการแข่งขันฟุตซอลดอนเมืองฟุตซอล 2024 ที่สนามฟุตซอลโรงเรียนวัดเวฬุวนารามฝั่งมัธยมถนนโกสมรวมใจ จัดการแข่งขันโดยฝ่ายพัฒนาสังคมเขตดอนเมือง โดยจัดการแข่งขันจำนวน 2 รุ่น รุ่น 12 ปีและรุ่น 15 ปี เรานำบรรยากาศการแข่งขันรุ่น 15 ปี ของทีมทรัพย์มงคลมาให้ผู้ชมได้รับชมกันโดยแมตช์แรกเอาชนะชมรมฟุตซอลหมู่บ้านปิ่นเจริญ 3 9-0 แมตช์ที่ 2 เอาชนะโรงเรียนดอนเมืองจาตุระจินดา 4-1 ทรัพย์มงคลเข้าเป็นที่ 1 ของสายโดยในวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่ 26 พฤษภาคม เริ่มทำการแข่งขันเวลา 9:30 น.พบกับโรงเรียนประชาอุทิศเป็นรอบรองชนะเลิศ คู่นี้ทีมทรัพย์มงคลกับทีมโรงเรียนประชาอุทิศทีมไรชนะก็จะไปยืนรอชิงชนะเลิศกับคู่ระหว่างโรงเรียนดอนเมืองจาตุระจินดากับชมรมฟุตซอลหมู่บ้านสิริสุข
เขาไม่เพชรมาตรงนี้ นั่นแหละที่เท้าไม่แน่